สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะปัญหาผมบางนั้นถือว่าเป็นปัญหาที่หนักอกหนักใจใครหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายวันนี้อีฟจึงมีวิธีการช่วยในการปกปิดผมบางมาฝากนั่นก็คือเทคนิคการสักที่จะช่วยปกปิดผมบางไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันเลยค่ะ ในเรื่องของการสักเพื่อปกปิดผมบางเนี่ยค่ะมันคือเทคนิคหรือว่ามีหลักการยังไงบ้างคะ
ในเรื่องของการสักเพื่อปกปิดผมบางเนี่ยคล้ายๆกับการทำคิ้วสามมิตินะคะเพียงแต่ว่าเปลี่ยนวิธีการทำงานแล้วก็ process ในการทำงานเท่านั้นเอง
อืม
สีที่ใช้เนี่ยเราจะใช้คาร์บอนที่สกัดมาเรียบร้อยแล้วสำหรับการทำงานทางด้านนี้โดยเฉพาะ
ค่ะ
มาใช้สักลงไปบริเวณผิวหนังกำพร้าด้านบนก็ทำเสริมลงไปในบริเวณที่เราต้องการเพราะว่าคนจะผมบางแต่ละ area แตกต่างกันเราก็ทำเฉพาะจุดไม่จำเป็นต้องต้องทำทั้งศีรษะ
แต่เทคนิคการสักเพื่อปกปิดผมบางเนี่ยสามารถทำได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมคะ
ทำได้หมดค่ะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายคนที่มีภาวะโรคเครียดเนี่ยแล้วผมศีรษะเขาจะมีผมร่วงเป็นหย่อมๆเวลาเราเปิดเข้ามาเราจะเห็นข้างในเป็นรูขาวๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำปิดตรงนั้นได้
อืม ค่ะ
หรือแม้กระทั่งบางคนที่มีแผลเป็นจากการผ่าตัดศัลยกรรมก็สามารถที่จะปกปิดได้
อย่างนี้ในการสักแต่ละครั้งเนี่ยค่ะโดยทั่วไปแล้วเราใช้เวลานานไหมคะ
ถ้าเป็นบริเวณเล็กๆนะคะอย่างเช่นรอยแสกของผู้หญิงเนี่ยจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงถ้าเป็นรอยแสกบางๆนะคะ
ผลลัพธ์มันจะอยู่ได้นานไหมคะ
ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมก็คงได้รู้จักกับเทคนิคการปกปิดผมบางด้วยการสักกันไปบ้างแล้วนะคะแต่พรุ่งนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงเรื่องของขั้นตอนค่ะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะคะอยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดีอย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์และสามารถพูดคุยทำกิจกรรมกับเราได้ที่ Facebook Fanpage สุขภาพแจ๋วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ